คิดว่าเขาเป็นคนภาคไหนเนี่ย
ภาคไทย เพราะเราฟังเขารู้เรื่อง
จ้า
เป็นน่าจะภาคไทยเนอะ
ครับ พี่เดี๋ยวจบเดี๋ยวพี่ไปเคลียร์ผมข้างหลังนะ
เดี๋ยวมีเคลียร์เดี๋ยวมีเคลียร์ ไม่ใช่เป็นคนอีสานใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
นี่เป็นคน
ใต้ครับ
อ่าคนใต้หน้าตาดีทุกคนเห็นไหม อะไรกันล่ะคนนี้
เดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณไปเคลียร์กับผมหลักข้างหลังเลยค่ะ
นี่คนใต้ ตอนแรกคือคิดว่าเอ้ยเป็นคนอีสานหรือเปล่าเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
แต่ผมไปผจญภัยอีสานครับไปหาประสบการณ์ต่อยมวยที่อีสานก็หลายปีครับ
อืม
ก็เบาได้จักหน่อยครับ
อ่าอันนี้หน่อยเดี๋ยวเอาได้นิด
ครับผม
แรงตายได้ไหมคะ
หน่อย
แรงได้ครับแรงได้
อ๋อต้องได้อยู่แล้วแหละนะ
เออ คน
ใช่ตายกับเนิร์ด
อืม
คนที่ไหนจังหวัดอะไร
ผมจังหวัดพัทลุงครับ
เดี๋ยวพัทลุงนะคนยะลา
นั่นล่ะ
ยะลา สุดยอด
คุณกลัวเมียจริงไหมครับ
ไม่กลัวครับ
จริงอะ
ไม่กลัวครับไม่กลัว
เราเรามีหลักฐานนะ
นี่
ไอ้ว่าแต่
เออ
นี่เป็นไงล่ะ
โดนเมียเตะอ่ะ
แต่ แต่
โทษเธอหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ เครียด
คือมีเมียเป็นนักมวยด้วยไง ถูกไหมฮะอย่าคิดว่าตัวเองเป็นนักมวยอย่างเดียวนะ
อืม
ครับ
เขาก็เป็นมวยแล้วเขาก็เนี่ยเตะ
ใช่มัน แต่แต่แต่จริงๆว่าเราอย่าใช้กำลังแก้ไขดีกว่า
นะอย่าใช้พลัง
อืม